อ่าสวัสดีค่ะ เด็กๆนะคะนี่ก็คือแบบสอบถามเนาะคนที่เป็นตัวแทนนะคะ ก็คือตอนนี้ ชื่ออีเมลที่เข้ามาในนี้หนูก็จะได้สามารถที่จะเข้ามาแก้ได้เนาะส่วนต้นๆเนี่ยไม่ต้องแก้นะคะส่วนต้นๆไม่ต้องแก้นะพยายามอย่าเพิ่งแตะนะแต่ดูได้ว่ามีอะไรผิดนะคะก็ ให้ถ้ามีอะไรผิดเล็กๆน้อยๆก็ให้บอกตาลละกันนะคะโอเคตาลธัญทิพย์นะ แล้วก็ทีนี้ก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะว่าเราจะต้องทำตรงไหนเนาะก็คือทำตรงนี้ค่ะอย่างเช่นเนี่ยกลุ่มปลาเส้นก็คือทำเริ่มคำถามไปได้เลยนะคะถ้าหนูอยากจะเพิ่มคำถามตรงเนี้ยสมมุติกรอกคำถามเข้าไปก็ทำไปนะคะถ้าเป็นคำถามกรองอะไรก็ทำแล้วก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยว่าคือ เอ่อ go to next section หรือว่าไปยังส่วนต่อไปนะคะ นะแบบรูปแบบคำถามก็คือตรงนี้นะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะเป็น multiple choice หรือว่าถ้าเป็นพวก scale ก็คือเป็นตารางตัวเลือกหลายข้อนะคะตรงนี้นะโอเคนะคะทีนี้ ปุ๊บ ถ้าเกิดจะเพิ่มคำถามนะคะก็คือให้เราอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยคือมันจะมีสีฟ้าขอบสีฟ้านี้อยู่นะคะถ้าเราอยู่ตรงนี้เราอยากจะเพิ่มคำถามก็คือคลิกบวกตรงนี้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งกลุ่มก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนนะคะหนึ่งกลุ่มก็จะเป็นหนึ่งส่วนนะโอเคนะคะเพิ่มคำถามก็ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับคนอื่นนะคะส่วนไอ้ที่ข้อข้ามว่าถ้าเกิดเราจะไปส่วนที่ไหนก็คือตรงนี้เนาะนะคะแล้วอยากไปส่วนไหนต่อนะก็คือเราก็จะดูว่าส่วนต่อไปของเราก็คือส่วนที่สี่นะคะก็ทำตามนี้นะก็ลองทำดูนะคะเหลือไม่ยากนะคะก็เหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะโอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้อาจารย์ลบทิ้งก่อนละกันจะได้ไม่งงนะคะ โอเคนะก็มีอะไรที่งงก็เข้ามาได้นะคะเนี่ยอันนี้อาจารย์เรียงลำดับให้แล้วนะคะก็คือ กลุ่มส่วนที่สามนะคะส่วนที่สามก็คือจะเป็น ขออภัยขึ้นไปตรงต้นเลย ส่วนที่สามก็คือจะเป็นปลาเส้นนะคะเดี๋ยวเราจะลบไอ้ตรงนี้ออกทีหลังนะเดี๋ยวเราค่อยลบนะยังไม่ต้องลบใส่ไว้ก่อนนะคะนะใส่ไว้ก่อนนะตรงนี้ก็เป็นกลุ่มสุราเพิ่มคำถามก็ตรงนี้ต่อไปก็คือกลุ่มสุราหนึ่งนะสุราสองแล้วก็มาสุราหนึ่งนะคะแล้วก็มาขอ เอ สองนะคะแล้วก็มาเป็นปลาเส้นสองก็ใส่คำถามไปนะเราไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนของคนอื่นแต่ว่าทำตัวข้อข้ามไปส่วนของคนอื่นให้ถูกต้องนะคะนี่ก็อาจารย์ก็ใส่มาหมดแล้วจะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องทำก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายได้นะคะโอเคนะคะแค่นี้ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ